เนี่ยแถวบ้านโคกครับเพื่อนๆ ปลูกมงปลูกมันครับ ปลูกพงปลูกผัก แล้วแต่ความถนัดของเกษตรแต่ละพื้นที่เนาะนี่คือโกดังของคุณคิวนะครับเกษตร IQD นี่อาชีพเสริมครับผมอาชีพหลักนี่ดูโกดังนะเดี๋ยว นี่โกดังนะฮะเขาเป็น ผู้รับเหมานะครับโอ้โหเด็กรุ่นใหม่ วัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับผมกิจการก็สุดยอดเลยแต่อันนี้คืออาชีพเสริมเพื่อนๆจะเห็นนะครับนี่ครับ ทหารดิน836นะฮะแล้วก็มีตัวที่เมื่อกี้ที่พูดนี่ อะมิโนผึ้งน้ำเงิน นี่คืออาชีพเสริมครับเพื่อนๆธุรกิจเกษตรทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับนี่ เอาไว้ในโกดังใช้ด้วยแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยครับ เงินเข้ากระเป๋าอีกหนึ่งกระเป๋านะเพื่อนๆครับนี่ครับ ทหารดิน836ครับเกษตร IQD สวัสดีครับผม
อ่ะสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณคิวครับ ผมมาวันนี้บ้านโคก
ครับผม
บ้านโคกกบินทร์บุรีโอ้โหเสียงน้องๆ เรียกว่าพูดคุยทักทายต้อนรับด้วยผมทำธุรกิจหลายตัวเนาะ
ครับผม
ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้รับเหมา ใช่ไหมเป็นผู้รับเหมา
ใช่ครับใช่ใช่
ส่วนเกษตรเนี่ยทำเสริม
เสริมเพราะว่าเราขายปุ๋ยไง
เออ
เราก็ ทำเกษตรร่วมไปด้วยแปลงเล็กๆเป็นการทดลองปุ๋ยให้
เออ เออ
ลูกค้าได้เห็นได้รู้
ครับ
ครับผม
เพื่อนๆเคยติดตามผมทางช่องแดงจะทราบดีอยู่แล้วว่าขนมาเป็นลำรถอ่ะสั่งประมาณที16 ตันเลยประมาณนี้นะแล้วก็เรียกว่าแบ่งปันในพื้นที่ให้กับกลุ่มเกษตรกรเพราะว่ารักอินทรีย์เนาะ
ครับผม
เข้ามาติดตามท่านดร.สมบัติสุขมณีแล้วก็เกิดการแบบว่าศรัทธาเริ่มใส เห็นน้าปุ๋ยไปกระจายอยู่ที่จังหวัดเลยด้วย
ไปครับไปสวน
บ้านใครครับที่นั่น
บ้านพ่อตา
พ่อตาภรรยาว่าเถอะ
<laughs>
ภรรยาอยู่ที่จังหวัดเลย
สวนยางครับ
สวนยางเหรอ
ส่วนใหญ่เป็นสวนยางสวนทุเรียนครับ
ว่าไปหาสาวไกลจังครับจังหวัดเลยนะคุณคิวไม่ธรรมดาหนุ่มบ้านโคกได้สาว จังหวัดเลยนะครับน่ารักมากๆเลยครับนี่ ใช้ด้วยนะครับ แบ่งปันด้วย
อือฮึ
นี่ใช้จริงด้วยแปลงนี้คือข้าวโพด
ข้าวโพดก็เอามาจาก เมืองเลย
มึงเลย
เป็นข้าวโพดพันธุ์พื้นเมือง เขาเรียกข้าวโพดตักหงาย
ข้าวโพดตักหงายข้าวโพดตักหงายครับเพื่อนๆครับ ฝักไม่โต
ไม่ ประมาณขวดเอ็มร้อยนะครับ ยาวยาวยาวประมาณเนี้ย
ประมา ณนี้ครับประมาณนี้ครับ เล็กๆเล็ก
ยาวประมาณเกือบคืบ
ๆ
เนี่ยครับถ้ามันสมบูรณ์จริงๆเพราะข้าวโพดพวกเนี้ยส่วนใหญ่มันจะ กินน้ำค้างด้วยเพราะมันเป็นข้าวโพดที่สูง
มันอยู่ในที่สูง
อ่า ครับครับ
โอ้
ข้าวโพดเมืองเหนือข้าวโพดเมืองเลยอ่ะ
อยู่ที่สูงแล้วอยู่ที่หนาวด้วย
ใช่ครับ
อันนี้เราลองมาปลูกที่ พื้นบ้านเรา
อืม
มันก็ออกไหม ก็ใช้ได้ไหม
ก็ถือว่าโอเคนะครับ 80%
80% นะ
80-90%เหมือนกัน
เดี๋ยวเรามาดูกันเพื่อนๆมาดูกันเดินตามไปดูกันอันนี้
อ่า แต่มันต้องรดน้ำบ่อย
นี่เพื่อนๆครับ คุณคิวก็ใช้น้ำประปานะฮะขอโทษทีครับน้ำประปาผมเห็นต่อท่อมาอยู่ตรงๆเลยครับน้ำประปานี่ข้าวโพดน้ำประปานะมันคงจะอร่อยแหละเพราะมีคลอรีน นี่มันเริ่มออกครับคุณคิว
ใช่ใช่ครับ
อันนี้เราปลูกระยะถี่ด้วยใช่ไหม เขาเรียกนี่หรือว่าเป็นมาตรฐานอะไรอย่างนี้เลย
อ่าก็คือ
ที่เขาปลูกกัน
ไปศึกษามาจากพื้นที่ของเขาจริงๆ
ครับ
ว่าเขาปลูกกันระยะเท่าไหร่ต้นหนึ่งกอหนึ่งอะมันกี่ต้นมันก็จะอยู่ประมาณ2 ถึง 3ต้น
อืม
อ่า แล้วเราก็เอามา ปลูกตามเขา
อืม
แล้วก็มาดูแลตามที่เขาแนะนำมา
อืม เออ
ซึ่งดินตรงเนี้ย เดิมทีอะมันเป็นดินทรายอยู่
ครับนี่ครับเพื่อนๆจะกล้องจะมองเห็นนี่ดินทรายนะฮะ
มัน ดินมันยังไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่แต่เราก็ใช้
เออ เป็นดินทราย
ผลิตภัณฑ์ขอ
โรงงานเรา
งโรงงานนั่นแหละ
ครับ
ช่วยปรับปรุงดินช่วยฟื้นฟูแปลงเนี้ยเพิ่งปลูก
โรงงานเอทีโรงงานผลิตเรา อืม
ปลูก ปลูกครั้งที่สองแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยปลูกน้อย
อืม
คืออาศัยว่า เอาไอ้ตัวปรับปรุงดินอะ
อืม
ลงช่วย
ไอตัวปรับตัวไหนฮะสูตรไหน
พึ่งน้ำเงิน
อ๋อเป็นอะมิโนใช่ไหม
อะมิโน
อะมิโนเม็ดอะนะ
ใช่ครับ
อ๋อเอามาปรับก่อน
ปรับก่อน
ปรับยังไงวะผมถามว่าวิธีการปรับนี่คือหว่านลงไปเลยไหมหรือว่า
ไถก่อน
ไถก่อน
ไถก่อนแล้วก็หว่านแล้วก็ไถกบพอไถกบเราก็มาทำเป็นร่อง
หว่าน อ๋อ อ๋อชักล่องไป
เป็นร่องเล็กๆเพื่อจะ จัดแนว
อืมอืมอืม
จัดแนวข้าวโพด
อืม
แล้วเราก็ หยอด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 
อืมอืมอืม
หยอดเข้าไปซึ่งข้าวโพดพันธุ์เนี่ยมันเป็นพันธุ์พื้นเมืองไม่ใช่ GMO
อ๋อเป็นพันธุ์พื้นเมือง
พื้นเมือง
เราก็ต้องเก็บสายพันธุ์ไม่สิอย่างนั้นน่ะ
เก็บได้ครับเก็บได้
เก็บได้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 แล้วก็นี่ก็ใกล้เท่าไหร่เนี่ยมันอีกสักกี่วันนะอย่างเงี้ยฝักขนาดเนี้ยอุ้ยนี่มันมีกี่ฝักอย่างครับ
อย่างนี้มันประมาณสองสัปอีกสักประมาณ2 สัปดาห์ครับ
ประมาณ14 วัน
ครับ
14-15 วัน
อืมมัน
มันถึงจะกินได้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
หนวดมันยัง หนวดมันยังไอ
ภาษาเขาเรียกอะไรภาษาที่จริงๆภาษาเขาเรียกอะไรนะ
<laughs> หนวดมันยังมันยังแบบชุ่มชื้นอยู่มันยังไม่แห้งมันยังไม่แห้ง
ชุมชนอยู่ แปลว่าฝักมันไม่โตจริงๆฝักมันก็อ้วนๆเหมือนประมาณแค่ที่ว่าขวดเอ็มเมื่อกี้นะ
อ่า
มี
มีตัวอย่างที่เขาออกก่อนอยู่
โอเค โอเคอย่างเงี้ยผมถามนิดนึงเราเอาไว้3ฝักอย่างนี้เลยไหมมีเท่าไหร่เอาหมดเลยเปล่าหรือ
บางต้นมีสี่มีห้า
เอาหมดเลย
เอาหมดครับได้หมดได้หมด
โอ้เพื่อนๆครับดูครับตามมานี่ เขาพ่อพอปลูกกับมะเขือด้วย
<laughs> ปลูก
มะเขือด้วยเนี่ยท่อสายยางนี่ท่อประปาด้วยเนี่ยโอ้นี่ไงฮะ
ถ้าต้นมันสมบูรณ์จริงๆอ่ะมันจะออกสี่ออกห้าก็มีครับ
อ๋อนี่ครับเพื่อนๆ
พวกเนี้ย อันนี้มีสาม
ข้าวโพดอะไรนะเมื่อกี้ผมลืมแล้วชื่อพันธุ์อะไรนะ
คือ โดยสภาพดินเราอ่ะ ดินเรามันยังไม่สมบูรณ์
อ๋อพันธุ์เมื่อกี้ผมลืมแล้วตักหงาย
สมบูรณ์ดีไง ตักหงาย
ตักหงายชื่อยังก็ภาษาจีนเลย
มันไงมันจะเหมือนกับโพดข้าวเหนียวเล็ก
อ๋อ
ๆมันสมบูรณ์เลย
อารมณ์เป็นอย่างนั้นแล้วสีของมันล่ะ
ครับ สีเนี่ย เขาจะออกสีม่วงอ่อนๆมี
มีม่วงด้วย
ม่วงทั้งฝักม่วงเอ้ยม่วงม่วงทั้งฝักเลยนะ ทั้งฝักเลยถ้าเขายังไม่แก่จริงอ่ะ
อ๋อ
มันจะมีม่วงแซมขาว
อ๋อแต่ถ้าแก่จริงคือม่วงม่วงทั้งหมดแต่อ่อนๆอ๋อ
มีม่วงแซมขาวหน่อยๆ ม่วงทั้งหมด ม่วงทั้งหมดเพราะว่าเมล็ดพันธุ์จริงๆเขาน่ะมันจะออกม่วง
อารมณ์มันเหมือนเรากินประมาณว่ากินข้าวเหนียว ที่ฝักโตอะ
อารมณ์เดียวกัน
อารมณ์เดียวกันอ๋อแต่ฝักเล็กกว่าโอเคเพื่อนๆดูครับ
แต่มันจะเล็กกว่า แต่มันจะออกกรุบกรุบ
อุ๊ย
เหนียวเหนียวนุ่มๆกรุบนี่ก็หนึ่งสองสามสี่
สองสามสี่ นี่ครับเพื่อนๆครับ
เนี่ยหนึ่งสองสามสี่
ต้นหนึ่งสี่ฝัก เอาหมด เอาหมด
ตัวนี้น่าจะหนึ่ง สอง สามสี่ห้า
อ๋อนี่คือกำลังไหลมานี่
น่าจะมีห้าใช่ครับเนี่ยเขาท้องเขาจะป่องๆหน่อย
กำลัง กำลัง อันนี้คือตั้งท้องแล้ว
อืม
นี่ท้องป่องๆแล้ว
ถ้าต้นสมบูรณ์จริงๆอ่ะอาจจะมีถึงห้า
โอ้ห้าฝักต่อต้น
ใช่ครับ
อ้าวถ้ามันมากขนาดนี้แล้วจะทำยังไงครับเนี่ยจะกินไหวเหรอครับ ถ้ามันมากขนาดนี้กินไหวไหม
ขาย
อ๋อเพื่อนถ้ามันมากคือแจกจ่ายแล้วขายด้วยประมาณนั้นแล้วเก็บสายพันธุ์ไว้ทำต่อไป
<laughs> แจกจ่ายด้วยครับแจกจ่าย ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ถูกไหมถูกไหมผมพูดถูกไหม ถูกไหมครับเนี่ย
นี่
นี่ไงน้ำนี่ไงนี่ไงร่องน้ำก็ปล่อยน้ำ
นี่นี่ นี่ไงพี่
ครับผม
หนึ่งสองสามสี่เนี่ยต้นยังไม่ค่อยไม่สูงเท่าไหร่นะยังมีสี่นะ
เนี่ย เพื่อนๆนี่ก็ปลูกเลยระยะประชิดนะครับต้องบอกนะครับประมาณผมมองดูประมาณศอกเดียวนั่นนี่คือตามสูตรเลยประมาณ1ศอกเนี่ยความห่างเนี่ย
ใช่ครับ นี่ ประมาณนี้แหละครับประมาณหนึ่งศอก
1 ศอกครับ 1ศอก1ศอก1ศอกรอบทิศเลยโอเค โอ้นี่ปล่อยน้ำให้น้ำมันไหลไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
นั่น ประปาของแท้ครับหัว
บำรุงเขาหน่อยครับช่วงนี้
อันนั้นหัวอะไรครับเนี่ยหัวสปริงเกอร์ป่ะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมใช่ไหมสะบัดสะบัดนะอยู่ด้าน
ตัวนี้ไอสีม่วงๆเนี่ย มันจะเป็น
อีกพันหนึ่งเหรอ
อีกพันหนึ่งครับ
อ้าวคนละสายพันธุ์เหรอสีม่วงนี่อีกสายพันธุ์เหรอ
มันจะเป็นข้าวโพด เขาเรียกมัน ฝักมันจะเกือบจะโตเท่า ข้าวโพดหวานที่มันเป็นฝักเหลืองๆ
อันนี้ฝักใหญ่เหมือนข้าวโพดหวานเพื่อนๆเหมือนฝักใหญ่ๆที่เราเคยเห็นข้าวโพดกับข้าวโพดทั่วๆไปนั่นแหละแต่สีม่วงเปลือก
แต่ เม็ดสีเม็ด
อ้าวเปลือกอะเปลือกม่วง
เปลือกม่วง
สี
เม็ดข้างใน
ออกม่วง
ม่วง
เฮ้ย
แกน สีม่วง
ไอ้ข้าวโพดเนี่ยที่พันธุ์ที่ดิบๆหวานๆผมเคยทานนะที่มันแบบเม็ดออกแดงๆอ่ะไม่รู้ใช่ป่ะ
อ่า อ่า ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ใช่ป่ะใช่ไหมที่ว่าดิบๆหวานกินได้เลยอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ ครับครับ
นั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้น
มันม่วงหมด มีแต่ใบเนี่ยที่มันเขียว
แล้วสายพันธุ์เราไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไร
เขาเรียกข้าวโพดก่ำข้าวโพดม่วงอะไรข้าวโพด
อ๋อข้าวโพดม่วงแล้วกันพ่อม่วงทั้งต้นเลยประมาณนั้น
ครับดอกยังม่วงเลยพี่
ดอกก็ม่วง
เนี่ย
ฝักม่วงต้นม่วงม่วงหมด
ม่วงหมดเราสังเกตได้เราสังเกตได้เลย
ม่วงทั้งหมดเพื่อนๆแล้วนี่ครับอันนี้มันทำไมสีเขียวครับ นี่ครับเพื่อนอันนี้เคล็ดลับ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 ครับใช้อันนี้ใช้บำรุงเห็นว่าหวานไม่นานนี้ หวานมากี่วันแล้วเนี่ย
อื มน่าจะ สัก 3 อาทิตย์
เนี่ย
3 อาทิตย์ก่อนที่เขาจะออกดอกเนี่ย
ออกดอก
ใช่ครับ คือ เราไม่ได้ใช้อินทรีย์เคมี ล้วนอย่างเดียวไงพี่
อ่า
พวกข้าวโพดเนี่ยมันต้องการ การเจริญเติบโตที่ไวมันก็ต้องมีเคมีในเบื้องต้นสักหน่อยนึงเพื่อกระตุ้นให้เขาต้นแตกราก
อ่า เออเออเออ
กระชาก กระชากใบ
อืมอืม อืมอืมอืม
ของเขา ตั้งต้นแล้วเราค่อยเอาทหารดินมาเสริม
อืมอืม
เสริมเพื่อจะให้มันได้ผลผลิตไง
ยืนระยะในการกินปลดปล่อย
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มาบำรุงไอ้พวกฝักเนี่ยเห็นไหมต้นเล็กๆเนี่ย
เออ ฝักปึ๊กปักปึ๊กปักเลย
เนี่ย
เออ เห็นชัดนะครับเพื่อนๆครับมันเร
ตัวนี้น่าจะเป็นข้าวโพ
ริ่มอวบแล้ว
ดฝักหงายมั้งใช่ใช่ครับ
ฝักหงายใช่ไหมครับผม
อืม แต่ต้นเนี้ยคือ น่าจะ ขาดน้ำหรือเปล่า <laughs> เพราะพวกเนี้ยข้าวโพดมันชอบน้ำ
โอ้โห โอ้แต่นี่เขาปลูกเองปลูกเองแบบว่าปลูกเองกินเอง
ปลูกเองกินเองครับ
ปลูกเองคือไม่ซีเรียสว่างั้นเถอะยังไงออกมาไงก็เอาแค่นั้น
นี่ ใช่ครับ
ก็คือหนึ่งปลูกกินสองถ้าเหลือเอาไปขายแจกและขายประมาณนั้นประมาณนั้น
อืม
แล้ววิธีการใช้คือเบื้องต้นก็เอาตัวอะมิโนตาพึ่งน้ำเงินนั่นแหละของโรงงานเราน่ะ
ใช่
ก็คือรองพื้นก่อนรองพื้น
ใช่ครั้งที่หนึ่งเลย ครั้งที่หนึ่งเลย
คือไถปุ๊บแล้วก็เอาปุ๋ยเอาอะมิโนหว่านหว่านเสร็จแล้วก็ไถกลบ
อ่า อ่า
แล้วก็ชักร่องมา แล้วก็ปลูกแล้วพอ
อ่า ปลูกแล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเดี่ยวๆสักหน่อย
อ่า
พอเขาเริ่มตั้งต้น แข็งแรงอวบสักหน่อยแล้วเราก็ค่อยมา
กระตุ้นกระตุ้น อ๋อ
ใส่เป็นปุ๋ยสูตรอินทรีย์เคมี
ตัวนี้หว่านก่อนที่จะเป็นดอกประมาณ3 อาทิตย์ ที่เมื่อกี้บอก3
ใช่ครับ
อาทิตย์อะเนาะ
ข้าวโพดมันเขาข้าวโพดตัวนี้อยู่ที่ 75 ถึง 90 วันเอง
ตีไป90 วัน
อืมตีไป 90 วัน
ไม่เกินนี้
ครับ
ก็ต้องเก็บเกี่ยวหมดแล้ว
ครับ
อืม
ประมาณเดือน
90 วัน90 วันก็คือ3 เดือนเอาตรงๆอ่ะ ตัวเลขกลมๆ 3เดือน
ใช่ครับ ประมาณเดือนที่สองเนี่ย สิ้นเดือนที่สองเนี่ยใส่ตัวนี้ไปเลย
ปลูกมาระยะ2 เดือนข้าวโพดได้อายุ2 เดือน ควรหว่านเขาหว่านสูตรนี้นะไม่ใช่คนนี้นะ836ตาทหารดินสูตรนี้เลยเพราะคุณคิวมีกองอยู่ในโกดังอยู่นี่ครับตัวนี้เลย836 นี่
เกือบหมดแล้วครับหมดแล้วเอาไปใส่สวนยางเมืองเลยหมดแล้ว
เอาไปใส่สวนยางดีด้วย ได้ข่าวว่าจะต้องมีการสั่งเพิ่มนะ
อ่าอ่า ใช่ใช่ครับใช่
ได้คุยอยู่นะ
เพราะว่ามันมีคนมาจองอยู่
มีคนมาจองอยู่นะจะมียอดนะครับบอสครับจะมียอดครับบอส <laughs> บอกบอสว่ามียอดครับผม
<laughs> นี่มันเป็นไอ้ปลูกแซมปลูกใหม่เพราะว่าปลูกที่แรกมันไม่ขึ้น
นะ
เพราะดินถ้าดินมันหลวมๆอ่ะ
อันนี้คุณคิวอันนี้มันปลูกที่หลังนี่ต้น
ใช่ครับใช่ครับโซนนี้ปลูกที่หลังแต่
ยังอ่อน ที่หลัง อ๋อนี่สปริงเกอร์อยู่นี่หัวนี้
แต่ปุ๋ยอ่ะปุ๋ยก็ใช้ตัวสูตรเดียวกันหมด
อ๋อเหมือนกันหมดทุกอย่าง step เหมือนกันหมด
เนี่ยแหละครับเท่านี้แหละ
ก็จะเริ่มหว่าน 836แล้ว
อ่ะ ใช่ครับ
นี่ครับเพื่อนๆต้นขนาดนี้แหละเขาก็ต้องหว่าน836แล้วครับประมาณนี้ประมาณนี้นะ
อ่า หวานตามร่องแล้วก็รดน้ำอย่างเดียว
อายุ 2 เดือนถึงจะหว่าน836เอางี้ดีกว่า
อืม
ก่อนปลูกใหม่ๆทหารดีโทษทีครับผึ้งน้ำเงินอะมิโนเนี่ยเขาเรียกว่ารองพื้น เขาวางสูตรนี้เลยสูตรเด็ดของเขานะครับเขาวางจนลงตัวของเขาประมาณนี้
อืม มันเป็นการทดลองแล้วก็ปรับปรุงดินไปในตัวด้วย
ครับเพราะว่าถ้ามันได้ลงตัวปั๊บเขาก็สามารถจะไปบอกเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรว่าทำอย่างนี้นะคุณวางอย่างนี้นะคุณทำอย่างนี้นะแล้วมันจะลงตัวเป๊ะประมาณนั้น
อืม มีโซนวังน้ำเขียวเขาก็ปลูกข้าวโพดข้าวเหนียว
อืม
อ่า โซนนั้นเขาจะใช้633
อืม
เพราะว่าราคามันต่ำ
อ๋อใช้นินเพชร633
อ่าครับ
ราคาไม่สูงมาก
ก็มีรองพื้นรองพื้นอะมิโน
แล้วก็
แล้วก็
แต่งด้วย633
633อาจจะมี เคมีล้วน
นิดๆบ้าง
อืม
คอย
ปรับ
กระตุกกระตุก
ใช่ครับใช่ครับ
เขาเรียกว่าคอยกระตุกคอยกระตุก
สั่งยังสั่งอยู่แต่ว่าช่วงนี้เขายังไม่ปลูกเพราะหน้าหนาวเขากังวลเรื่อง
ยังสั่งอยู่เหมือนกัน
ข้าวโพดใบห่อ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจเพราะว่าการปลูกพืชต่างๆนี่เกษตรกรจะทราบดีว่าควรปลูกช่วงไหน
ใช่ครับ
โอเคนะเอาเพื่อนๆก็ฝากไว้ในอ้อมใจนี่ผมมาเยี่ยมชม เกษตร IQD งั้นเพื่อนๆที่อยู่แถวบ้านโคกเนี่ยสนใจเรื่องปุ๋ยแล้วก็ทำยังไงบ้างก็แวะมาได้
ครับ
แวะมาพูดคุยได้ครับบ้านโคกกบินบุรีวัดอะไรนะโคกอุดม
วัดโคกอุดมครับ
หลังวัดโคกอุดมเข้ามาเถอะคุณคิวใครก็รู้จักนะฮะลองดูครับก็มีสต็อกอยู่
ครับผม
มาแบ่งเอามาแบ่งเอามาแบ่งเอาโอ้โหนี่แล้วใจดีด้วยนะครับนี่ไม่ธรรมดานะเขามีธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยรับเหมาเนี่ยอย่างเงี้ยคืออาชีพเสริมนะบอกก่อนนะนี่ทำอาชีพปุ๋ยคือเป็นอาชีพเสริมอีกกระเป๋าหนึ่งเนาะ
ครับ
เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มเงินในกระเป๋าได้นะครับแล้วก็ใช้ทุนไม่เยอะเห็นไหมฮะคนเรามีหลายอาชีพได้แต่อยู่วิธีคิดวิธีบริหารจัดการว่าเราอยากจะทำยังไงทำแบบไหนก็ใช้วิธีบริหารจัดการเอานี่คืออาชีพเสริมที่ชั้นยอดเลยครับผมฝากไว้นะครับในอ้อมใจครับ ทหารดิน836ครับอย่างนี้เลยครับสุดยอดขอบคุณครับคุณคิวครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านครับ
ครับสวัสดีครับ
ทหารดิน836สุดยอดมากๆเลยกระสอบเขียวๆนี่แหละชัดเจน